สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูสวนบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูไม้ด่างนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ชื่อว่าต้นอีพีนะคะ ต้นอีพีก็จะเป็นไม้เลื้อย แล้วก็เอาใส่ไม้นะคะ ให้มันเลื้อย ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบใบเผือกเลยนะคะเนี่ยสามใบนี่เผือกเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใบอื่นก็จะเป็นด่างแต่แต่ว่ามันบางบางใบมันก็จะเริ่มไหม้นะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยให้มันเลื้อยไปเรื่อยนะคะ แล้วอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น อีพีเหมือนกัน แต่ว่า เราตัดข้อทำจำนวนไว้ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มออกมาใหม่แล้ว ออกใบใหม่มานะคะ เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะจับแยกนะคะ นี่เราตัดไว้หลายข้อนะคะ ประมาณ ที่จริงทำไว้เกือบประมาณเกือบสิบข้อนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะแยกได้แล้ว ใบสวยงามมากเลย นี่นะ นี่ใบนี้สวยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีพวกเงินไหลมาด่างขาวนะคะ นี่ แล้วก็จะมี ต้นนี้ก็จะเป็นพาราโซนะคะ พาราโซใบสวยๆนะคะเพื่อนๆ พาราโซนี่ นั่นก็จะเป็น กุ้งด่างนะคะ กุ้งด่าง เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันเลื้อยไปเรื่อยไม่อยากจะจับมันมากนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นต้น พาราโซเหมือนกัน นี่ สวยงามมากๆเลยมีหลายๆสายพันธุ์นะคะ ในโซนนี้ เราชอบพาราโซนะคะเพื่อนๆสวยดี นี่กุ้งด่างก็สวย จึ๊บ